สวัสดีครับ ผมอายุ 16 อยู่ม.4 วันนี้กำลังจะไปโรงเรียน เฮ้ย
แล้วมีใบขับขี่ยังอ่ะ
ไม่มี
ขับเกิน60ป่ะ
ครับผม
แว้นประจำว่างั้น
อยู่แล้ว
ไอเด็กเวร
ไม่ใช่แค่คุณที่ต้องเสียใจ ยังมีพ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย แฟนเก่า แฟนใหม่ กิ๊ก เจ้าหนี้ รุ่นพี่ รุ่นน้อง เพื่อน แฟนเพื่อน คนข้างบ้าน และคุณครู
สมควร
อีกทั้งคนรอบข้างอีกมากมาย ดังนั้น ขับขี่ปลอดภัย รู้วินัยจราจร ใส่หมวกกันน็อก ทำใบขับขี่ ไม่ฝ่าไฟแดง และขับไม่แรงเกิน 60
นะจ๊ะ
เข้าไปใกล้อีกนิดนึงดิ เออ ตรงนี้